อ้าวพี่น้องเนาะ ก็หากสบายดีเด้อสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับเบาโอลิ Channel คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้เบาโอลิก็สิมาเว้าเรื่อง เหตุบ้านการเมืองหน่อยนึงพี่น้องเนาะถึงข่าวทางฝั่งไทยเพิ่นได้ออกมาโอ้พี่น้องเฮ็ด ข่าวอัน ที่ว่ามี หนุ่ม โรงงานถูกฆาตกรรมนั่นแหละพี่น้อง เบาโอลิเห็นก็เป็นตาสลดใจได้พี่น้องเอ้ยเนาะจากที่เพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นดีๆแล้วก็มีหนุ่มผู้หนึ่งอีกที่มาติดพันเมียเพิ่น แล้วก็ เกิดความ หึงหวงแล้วก็ฆ่ากันพี่น้อง ต้องเริ่มต้นด้วยว่า หึงหวงในที่นี้นะพี่น้องบ่แม่นได้ผู้ผัวเพิ่นหึงหวง ผู้ สู้นะหึงหวง พี่น้อง มันสิถูกต้องบ่ผู้สู้น่ะผู้เพิ่นมามักเมียเฮาน่ะสมมุติว่าเอ้าแล้วมันมาหึงเขาเองนี่ มันบ่ถูกไปนะเนาะพี่น้อง อ้าวใจอารมณ์อีกทีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้ายเด้พี่น้องเห็นข่าวหลายมื้อแล้ว ผู้เมียหั่นก็ ยอมรับเด้ว่า มักกับผู้บ่าวใหม่แต่ว่าบ่ปะผู้บ่าวเก่าปะผัวเก่าบ่ปะ แต่ว่ามักแล้วก็สิลิ้นเบิดสองเบิดสามบัดนี้ ก็โพดแล้วพี่น้องเนาะสิลิ้นเบิดสองเบิดสาม บ่ถูกเด้ไปน่ะ อย่างน้อยก็ต้องเลิกกับผู้เก่าล่ะหนีไปก่อนแล้วจัง ไปลิ้นผู้ใหม่ก็ยังคือพี่น้อง คันว่าเช่ามักกันแล้วนะ เรื่องราวน่ะ ของอ้ายหนุ่มโรงงานผู้นั้นน่ะเพิ่นน่ะออกไปข้างนอก พี่น้องเอ้ยออกไปข้างนอก แล้วล่ะ ถูกเขา อุ้มขึ้นรถ ตามเบาหลีเห็นในข่าวน่ะ อุ้มขึ้นรถแล้วล่ะเอาไป ว่าไงฮะไปยิงทิ่มเนาะ ไปยิงทิ่ม พอยิงทิ่มแล้วล่ะมัดศพน่ะไปโยนลงข้างทางพี่น้องเนาะ ไปโยนลงข้างทางพูนสองสามมื้อพุ่นจะมีคนมาเห็นบาดพอคนมาเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจบาดตำรวจมาเบิ่ง ตำรวจมาเบิ่งแล้วล่ะ เห็นเป็นศพของอ้ายหนุ่มโรงงานนั้น พออ้ายหนุ่มโรงงานนั้น เห็นศพแล้วบัดเมียเพิ่นก็เฮ็ดเสียใจเด้อบาดนี่พี่น้อง แบบเสียอกเสียใจเด้อบาดนี่ เบาอีหลีก็บ่เข้าใจคือกันว่าสองสามมื้อที่ผัวบ่เห็นนั่นนะเพิ่นคือบ่แจ้งตำรวจตำรวจแหน่ ผัวตามหาคือบ่ตามหาแหน่นะ บัด เห็นผัวตายแล้ว พัด เพิ่นว่าอันมาให้ซ้ำให้เงยๆนะพี่น้อง ว่าสิบ่เอาผัวอีกว่าซั่นบ้า เอาอีหลีก็สูนแทนเอ้าขอโทษหลายๆพี่น้องเนาะว่าแล้วใส่อารมณ์ว่าซั่นซะ เอ้ยใส่อารมณ์ขนาดเลย ข่าวโหดนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ เป็นข่าวหนึ่งที่สะเทือนใจที่สุดของคนฮักครอบครัวพี่น้องเอ๋ยเนาะด้วยที่ความมักหลายของเมียหรือว่าความบ่เพียงพอของเมียเนาะเพราะว่าตามที่ข่าวเพิ่นออกมาน่ะทางด้านของผู้หญิงหันเพิ่นก็เคยมีผู้บ่าวมาแล้วพี่น้องเคยบ่แม่นแต่ผู้นวดนี่ผู้เดียวนะช่างนวดเนาะชื่อเพิ่นแม่นบ่พี่น้องผู้ที่เพิ่นเป็นชู้นี่ช่างนวดแล้วละละเลยอันนั้นพี่น้องละเลยหมู่อันของหนุ่มโรงงานน่ะเพิ่นสิเตือนกันตลอดเพิ่นว่านะเตือนกันว่าอย่านะเฮ้ยสิไปมักคนแบบนี้นะอ่าไปหาผู้ใหม่นะแต่ว่าทางหนุ่มโรงงานนี่ก็เพิ่นก็ฮักเมียเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่บ่บ่สนหั้นนะพี่น้องความหมายนะบ่สนใจบ่สนใจทางทางอันด้านหมู่เว้าว่าซั่นซะแต่ยังมักยังฮักคือเก่าให้อภัยคือเก่าบัดสุดท้ายมามัดมามักมาฮักกับช่างนวดผู้นี้บัดนี้ผู้เมียละนี่ช่างนวดนี่หึงติที่นี่หึงหึงเมียเขากับผัวเขาหึงจังไหนพี่น้องพอหึงแล้วไปฆ่าได้มันนี่อู้เบาลีเห็นคลิปแล้วชูนแทนสุดยอดอีหลีความคือสุดยอดแบบความชั่วขนาดนะห้ามบ่ได้เลยนะแต่ละคนน่ะแล้วพออันจัดการอันผัวเขาแล้วเอาโทรศัพท์ผัวเขานะแชทหาเมียเขาบัดนี้แชทหาเมียเขาว่าเออเฮาเลิกกันจังซั่นจังที่แบบว่าเพิ่นเฮ็ดให้แนบเนียนหั้นนะพี่น้องแต่ว่าสุดท้ายก็ตำรวจเพิ่นก็จับได้คือเก่าได้ถือว่าตำรวจไทยนี่ถือว่าเป็นสุดยอดอีหลีเรื่องการตามล่าตัวคนร้ายนี่พี่น้องลี้อยู่ไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดนั้นได้ลี้จะงึดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะได้จังฮู้หั้นนะทั้งที่เห็นแต่คนเพิ่นผู้เสียชีวิตน่ะนอนโคโลอยู่สุดท้ายบัดสืบสาวเล่าเรื่องบัดเจอจนได้คนที่ลงมือน่ะพี่น้องคนที่ลงมือจัดการมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่พิสูจน์นะว่าตำรวจสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดเพิ่นเอาใจใส่ทางด้านคดีที่มันดังคดีที่มันสุดยอดนะคนในรถที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นประมาณสี่คนห้าคนนี่แหละหมู่เพิ่นน่ะหมู่ของช่างนวลพี่น้องแต่ว่าจะเพิ่นร่วมหัวกันหรือบ่ก็บ่ฮู้แหล้วนี่กะบ่น่าบ่น่าจะร่วมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อันเป็นสู้นำเนาะพี่น้องตามข่าวเพิ่นว่ามันได้แนวนี้เนาะพี่น้องพี่น้องว่าจังใดซะนะข่าวนี่นะมันสลดใจอีหลีนะเบาหลีเลยออกมาเว้าแน่น้อยนึงไผได้สาวอันชาวพรชื่อเพิ่นนะพี่น้องเนาะชาวพรนี่แหละชื่อเพิ่นนะขออนุญาตออกนามนำไผได้ชาวพรไปนี่คือสิมีบุญหลายได้บาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมรถไผได้ไปเป็นเมียบาดนี่ ต้องคนโหดๆแน่เด้เอาไปเป็นเมียแบบนี้ อย่างที่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมู่ก็โทรมาอีกบัดนี้พี่น้องเบิ่ง ฟังหมู่กันคราวนึง บ่ปิดก่อนพี่น้องเนาะ ข่าวแบบนี้นะก็มีพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยก็มีคือกันมีหมดทุกประเทศเลยข่าวแบบนี้ ข่าวที่ว่า ยิงกัน ฆ่ากันแบบนี้แต่ว่าอยู่ลาวน่ะค่อนข้างจะ ด้วยสื่อ อีหยังต่างๆนี่ช่องข่าวมันน้อย มันน้อยเด้พี่น้องเนาะแต่ว่าท่องโทรทัศน์อาทิตย์นี้ ทางลาวสิบ่ได้ค่อยเบิ่งกับของลาวกันเอง แบบเพิ่นก็ออกอยู่ข่าวแบบโทรทัศน์น่ะแต่ว่าทางลาวนี่บ่ได้เบิ่งเองอาศัยเบิ่งแต่ใน Facebook ส่วนมากนะ เบิ่งอาศัยเบิ่งแต่ใน Facebook ในอันนั้นซื่อๆบ่ได้เบิ่งในโทรทัศน์คือแบบนี้ได้ ก็มีหลายๆข่าวอยู่ยิงกันอยู่ลาวก็ได้ แต่ว่ามันก็บ่ขนาดนี้นะครับพี่น้องบ่ขนาดนี้ว่าซั่นซะ บ่ขนาดสิ หึงฮอดเมียเขากับผัวเขานี่นะมันเกิดนะพี่น้อง ไผสิไปหึง เห็นเขาย่างนำกันแบบผัวกับเมียเนี่ยตัวเองมันเป็นผู้ใดไปหึงเขาตัวเองบ่แม่นผัวเนาะตัวเองผู้บ่าวซื่อๆแล้วมันไปหึงหึงเขามันสิถูกติ เฮ็ดบ่นั้นก็เฮ็ดหมอนวดนี่พี่น้องเอ้ยโพดนะมันก็โพดก็โพยนะคันแบบนั้น อดบ่ได้อีหลีคันเห็นคนแบบนั้นน่ะ โอ้ย่านแต่มันติอดบ่ได้เนาะมันสิยิงดิ มันเป็นโจร จักเพิ่นสิตัดสินจังไดแล้วพี่น้องเนาะ คนเขาอยู่ดีๆนะไปพาเขาไปยิงทิ่มนะ โดยที่เขาบ่ได้มีความผิดอีหยังเลยน่ะ จักอันทางด้านตำรวจเพิ่นสิตัดสินจังได ว่าซั่นซะ เพิ่นก็น่าที่ ตัดสินแบบ จน ให้ขังคุกตลอดชีวิตเพิ่นก็บ่จักแหล้วพี่น้องเนาะ เว้าอีหลีว่าคดีแบบค้าค้ายาว่ะค้ายาแบบนี้ ยังบ่ท่อคดีที่ยิงกันแบบนี้ความหนักหนานะ เพราะว่าค้ายานี่อย่างน้อยมันก็เฮ็ดให้คนพอดีเป็นบ้าเด้ บัด ยิงกันไปนี่เฮ็ดให้คนผู้หนึ่งตายได้เลยพอเข้าคุกไปคันบ่ประหารชีวิตบัดสิบปีสมมุติว่าสิบปีออกมาย่างอีกล่ะออกมาย่างเฮ็ดอีกล่ะบัดญาติผู้เสียชีวิตเด้บัดญาติผู้เสียชีวิตสิบ่ มีมกมีใจอยากให้แน่บ่นะก็ต้องมีอยากให้แน่ ข้อยว่าเนาะเนาะ ก็ต้องมีมกมีใจแบบ อยากให้ ว่าจังซั่นจังซี่แน่ บ่แม่นสิบ่อยากให้อยากดีเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยสิบปียี่สิบปีก็ยังอยากให้คือเก่า ญาติทางผู้เสียชีวิตนะ คันเรื่องอุบัติเหตุน่ะเออต่างอะนะพี่น้องเรื่องอุบัติเหตุน่ะต่างตัวนั้น มันบ่มีไผอยากให้เกิดแต่ตัวนี้หั้นน่ะพี่น้องเนาะ จักเป็นจังได พอไปมีชู้ไปมีชู้แล้วชู้มันมาฆ่าผัวนี่นะมันเป็นคือทางด้านอันผู้หญิงอยากให้ชู้มาฆ่านี่นะมันบ่ถูกที่จริงแล้วก็ว่าบ่ได้บอกดอกเราอะแต่ว่าเขามาจัดการเขาเองแต่ย้ายมันมีแนวโน้มนะเนาะพี่น้องมีแนวโน้มในหั่นข่าวทางประเทศไทยอันนี้ก็ได้เว้าเว้าพื้นข่าวทางประเทศไทยเนาะที่เพิ่นโหดเหี้ยมหลายแต่ว่าก็ต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นได้จับตัวอย่างรวดเร็วเลยน่ะจับตัวแบบทันควันก็ว่าได้พี่น้องบ่ายแต่เห็นทางด้านศพเพิ่นก็เลยไปจับตัวทันควันเลยเบิดยกแก๊งพี่น้องตำรวจยกแก๊งแต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวข้องก็มีในยกแก๊งนะบางคนก็ว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้องเพิ่นก็บ่ได้ฮู้นะถึกตัวคือกันเพิ่นก็ว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้าพี่น้องเนาะจังไดก็ต้องเบาลีก็ต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นรวดเร็วทันใจในการจับผู้ร้ายเฮ็ดให้อันทางญาติพี่น้องของอ้ายหนุ่มโรงงานเขาก็สบายใจในข้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจนำทางด้านญาติพี่น้องของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่ของไอ้หนุ่มโรงงานว่าซั่นซะที่เพิ่นได้สูญเสียไปคือสิทำใจบ่ได้ง่ายดอกพี่น้องต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นสองสามเดือนเพื่อที่รักษาเยียวยาจิตใจได้พี่น้องเงินคำกำแก้วก็บ่ได้เท่าชีวิตคนว่าซั่นซะสิมาเสียไปแบบเปล่าประโยชน์แบบนี้โดยที่ตัวเองบ่มีสิทธิ์ได้ต่อสู้อีหยังเลยถ้าสมมุติว่าไปตีกันแบบจับมีดคนละดวงนั่นก็อีกแบบพี่น้องเนาะมันถึงสมศักดิ์ศรีนี่ยังบ่มีสิทธิ์ต่อสู้เขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดก่อนง่ายประง่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แสดงความเสียใจนำครอบครัวผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับมานะเนาะพี่น้องเนาะจังใดเบ้าอีกก็ต้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะเห็นแล้วมันสูนน่ะนะพี่น้องเนาะนี่ก็โอเคพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดี